ขบวนพาเหรดครับ วันนี้ตาเลิศพาเล่าะครับพามาชม
ค่ะโรงเรียนบ้านโคกกลางแก้งน้อยกำ
ชมขบวนพาเหรดของนักเรียนชั้นประถมครับ
ท่านผู้อำนวยการ
กีฬาเครือข่ายนาแกนาคู่ครับวันนี้
นายศิริพัฒน์ ยศนะคะรักษาการในตำแหน่ง
พามาชมครับ
สถานศึกษาของโรงเรียนบ้านโคกกลางแก้งน้อยนะคะสีประจำโรงเรียนคือ
<laughs> อาจารย์กำกับครับรู้สึกจะปวดหัว เด็กเขาร้อนนะครับ <laughs>
กรทั้งหมด สิบเก้า คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน โรงเรียนขนาดกลาง สีประจำโรงเรียนคือเขียวชมพู คำขวัญโรงเรียนคือ เศรษฐีอิน ยาโรงเรียนคือ ปรัชญา
นักเรียนกำลังเดินพาเหรดเข้าสู่สนามนะครับ
ศนีปัจ ป้ายโรงเรียน
วันนี้เป็นวันงานแข่งกีฬาสี
เด็กหญิงดาวิกา
แข่งกีฬาเครือข่ายนาแกนาคู่ครับ
วงศ์ธงโรงเรียนเด็กชายอนุชา
กำลังเดินเข้าลู่สนามนะครับ
เด็กชายภูมิพัฒน์วงศ์ เด็กหญิงสุนันทา พระบรมสัญลักษณ์ศิลปะตัวชู เด็กหญิงณัชชาคำสงวน เด็กหญิงทิพย์ดาแซ่ตั้ง เด็กหญิงณัฐธิดาข้อง เด็กหญิงกมลยุพานันท์ เด็กหญิงพิมพัฒน์วิมล คือ ขบวนพาเหรดของโรงเรียนบ้านนาคู่
น่ารักมากครับ น่ารักมากครับ สวยนะ สีเหลืองครับ สีเหลือง นี่คือขบวนนักกีฬา ชุดสีเหลืองครับ
ขาวแดงสวยงามมากเลย เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะที่เล็กแต่จริงเช่นกัน
ติดตามเลยโรงเรียนอนุบาลนาแกบำรุงราษฎร์กิจเจริญนะครับ
พานพูดนะคะ เด็กชายกิติพลวงหลวงและเด็กหญิง
ยิ้มหน่อย
นักโรงเรียนไทย นางครอบครัวนะคะ หมายเลขบ้านยานาง ผู้ถือป้ายโรงเรียน
มาทำตัวเยอะครับสวยมากยิ้มหน่อย
เด็กชายราช ชัยต้นเทือก
ยิ้มหน่อย
เด็กชายภัทรพงศ์วงศ์ศรีชา พระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายพงศพัฒน์คุณฤทธิ์ ผ่านพุ่มเงินพุ่มทองเด็กชายนพนันท์พรศักดิ์เด็กชายวัชรพงศ์ฝารมี ธงโรงเรียนเด็กหญิงวิภาดาชัยต้นเทือก ธงชาติเด็กชายอภิ
ยังไม่หมดครับมาครับเป็นโรงเรียนปฐมวัยครับ
อภิรติไหล เด็กหญิงนริศลาวงกาล
อนุบาล มาแล้วครับแต่งตัวสีสวยมากครับ
ธงประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่
ตาเลิศพาเลาะพาท่านมาชมนะครับความสวยงามน่ารักของเด็กครับ
เด็กชายปรวัตร ธนสงฆ์ เด็กชายณัชนิชามงคลพัฒนา ธงประจำองค์สมเด็จพระ ราชินีเด็กชายคมกฤษสิงโตและเด็กหญิงประภาวดีสุวรรณชื่นค่ะ
สู้สู้สู้ ร้อนแดดแล้วเนี่ย
ต่อมาค่ะของโรงเรียนบ้านน้ำบ่อนะคะ
ผู้ปกครองเข้าไป
โรงเรียนบ้านน้ำบ่อ
อ้าว
ค่ะผอ.ยุพาพรยอดทางนะคะ
อนุบาลอนุบาล <laughs>
ป้ายโรงเรียนค่ะเด็กหญิงกมลวรรณวงคำจันทร์ผู้ถือธงชาติค่ะเด็กชายทศธรโคตรพงศ์และผู้ถือพานพุ่มนะคะเด็กชายภูมิระพีมีชัย
นี่ก็เป็น
และเด็กหญิงขวัญประมาพงศ์
ขบวน วัฒนธรรมนะครับถือขันมักเบง ใส่ชุดสีเหลือง ถือพานพุ่มถือ เป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีทางอีสานนะครับ ใส่ชุดมีไหมมัดไหมครับมีวัด
ช่วงนี้นะคะทราบมาว่า
นี่ครับ มีหลากหลายนะครับ
ท่านที่มาในพิธีของเราในวันนี้น่าจะ
นี่คือหางขบวนครับหางขบวนครับ
นะคะ
รอติดตามชมการแข่งขันกีฬาเครือข่ายนาแกนาคู่ครับวันนี้จะมีการแข่งขันกีฬาหลายชนิดครับหลายประเภทนะครับทั้งชายและหญิงทั้ง
ท่านประธานนะคะคือท่าน ท่าน
ฟุตบอลก็มีนะครับ เซปักตะกร้อก็มีวิ่งผลัด
พิธีในวันนี้ค่ะ
หลายหลายรายการนะครับ
นั้นได้
รอติดตามชมนะครับ
นะคะเพื่อรับชมขบวนพาเหรดซึ่งกำลังทยอยเดินทางเข้ามา
สำหรับ
ทราบว่าตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวมาถึงครบทุกโรงเรียนแล้วนะคะและขบวนสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะมาจากโรงเรียนอนุบาลนาแกพดุงราชกิจเจริญค่ะซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์นะครับตาเลิศพาเลาะนะครับวันนี้ครับ รอรอ ติดตามชมคลิปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีคร
กีฬาเครือข่ายนาแกนาคู่ของเราในวันันี้นะคะ
บ
มาด้วยธีมของสีขาวน้ำเงินค่ะสีประจำโรงเรียนนะคะ ทีมถือป้าย